คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย ห่างหายจากการทำคลิปมาประมาณ 1 อาทิตย์เลยก็ว่าได้ ไม่ใช่เพราะอะไรแล้วครับ เพราะผมไม่สบาย ผมเลยต้องหยุดกระทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพักฟื้นร่างกายเสียก่อน มาเข้าเรื่องต่อกันสำหรับคลิปนี้ผมจะมาขาย สิ่งที่ผมจะมาขายจะมีอยู่ทั้งหมด 2 สิ่งด้วยกัน สิ่งแรกคือนายหญิง YELAN สินค้าหลักคุณภาพพรีเมียม อีกหนึ่งตัวละครลงทุนน้อยแต่กลับสามารถแบกเราได้ สินค้าที่ 2 ถ้าเกิดใครอยากเติมตังค์ต้องไปร้านนี้นะครับ
ทำไมเราต้องเติม Richman Shop เพราะเขาเติมง่ายสามารถเติมผ่านเว็บได้แม้เราจะใช้แค่มือถือ อันดับแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ Richman Shop เลื่อนลงมาเจอแล้วเกม Genshin กดเข้าไปเราจะมาปรากฏอยู่ที่หน้านี้ เริ่มต้นการเติมด้วยการเข้าสู่ระบบเลือกช่องทางที่สะดวกแล้วก็เข้าสู่หน้าเติมเงินกันเลยครับ คราวนี้เราจะมากรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เลือกวิธีการชำระเงิน ตรงจุดนี้เราสามารถเลือกได้หลายช่องทางแม้กระทั่งการผ่อนชำระก็สามารถเลือกได้ครับ ถัดมาคือเลือกแพ็กเกจที่สนใจ แล้วคุณสังเกตเห็นหรือเปล่าครับว่าแพ็กเกจที่เราเลือกมันจะมีการระบุ coin เอาไว้ นั่นคือ Richman Coin ยิ่งแพ็กเกจไหนจัดโปรโมชั่น coin ที่ได้ก็จะได้มากยิ่งขึ้น แล้ว Richman Coin เอาไว้ใช้ทำไม เอาไว้ใช้แทนส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปครับ เลื่อนลงมากดดำเนินการต่อเข้าสู่หน้าเงื่อนไขการใช้บริการ ตรงจุดนี้เป็นการระบุเงื่อนไขของร้านไว้ว่าเรายอมรับได้หรือไม่ เลื่อนลงมาผมติ๊กตกลงทั้งสองช่อง เช็ครายละเอียดว่าถูกต้องครบถ้วนแล้วหรือยัง ถ้าถูกต้องแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ ทีนี้ก็จะเหลือขั้นตอนการจ่ายเงินกรณีโอนผ่านธนาคาร ก็เข้าแอปธนาคารแล้วเอา QR code นี้ไปสแกนนะครับ คราวนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งเข้าเกมไป ปรากฏว่าทางร้าน Richman Shop ได้เติมให้ผมเรียบร้อยแล้วครับ บริการไวปลอดภัยเพราะใช้แค่ UID จะเติมเยอะก็สามารถผ่อนชำระได้มี Richman Coin ให้เก็บสะสมใช้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งต่อไป บริการคุ้มปลอดภัยขนาดนี้ผมเลยเลือกเติม Richman Shop ครับ
เรามาพูดถึงสินค้าหลักกันทำไมตัวละครตัวนี้ ผมจึงบอกว่ามันดีสำหรับมือใหม่ แต่ก่อนอื่นใดเราไปทำความรู้จักนายหญิง YELAN กันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ นายหญิง YELAN ตัวละคร limited 5 ดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาคหลี่เย่ นี่คือหนึ่งตัวละครที่มี mechanic เน้นทำ damage ธาตุน้ำจากนอกสนาม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่คือตัวละครที่มี mechanic เน้นทำ damage หลักธาตุน้ำจากนอกสนาม ถ้าเกิดเรามามองกันที่ปริมาณ damage องค์รวมปริมาณ damage ขนาดนี้มันดีกว่า damage หลักบางตัวซะอีก ลักษณะการทำ damage นอกสนามของเธอจะมีความคล้ายคลึงกับนายน้อยซิงชิว มาจาก skill ulti เหมือนกัน เมื่อตัวละครที่อยู่ภายในทำการโจมตีปกติจะเสริม damage ธาตุน้ำมาให้เหมือนกัน ถ้าจะให้สรุปว่านายน้อยซิงชิวกับนายหญิง YELAN มีความแตกต่างกันอย่างไร ของนายน้อยซิงชิวอ่ะมันสารพัดประโยชน์ด้านความปลอดภัยที่มากกว่า มีทั้งการ heal การบั่นทอน damage ที่เข้ามา และการเพิ่มค่ากันกระเด็น ส่วนของนายหญิง YELAN วัดกันที่ 40 มันจะเอื้อไปด้านการเพิ่ม damage ให้แก่ตัวละครที่อยู่ภายใน ให้ตัวละครที่อยู่ภายใน skill ulti ของนางสามารถสร้าง damage ได้มากขึ้นตามช่วงระยะเวลา และด้วยวิธีการนี้สามารถสร้าง damage ได้มากขึ้นสูงสุดถึง 50%เลยครับ ผมเคยทำคลิปอธิบาย 2 ตัวละครนี้แบบเปรียบเทียบไว้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว แต่มันก็เป็นคลิปที่นานมาแล้วเช่นกันเดี๋ยวจะขอพูดสรุปง่ายๆ การแปะน้ำนายน้อยซิงชิวแปะน้ำได้ดีกว่า ในด้านความปลอดภัยนายน้อยซิงชิวค่อนข้างจะปลอดภัยกว่า มาในส่วนของปริมาณ damage นั้นนายหญิงกินขาดทุกช่องทางครับสำหรับนายหญิง YELAN เข้าตู้กาชามาครั้งแรกในเวอร์ชัน 2.7 ได้รับการ rerun ครั้งแรกในเวอร์ชัน 3.4 และได้รับการพากย์เสียงภาษาญี่ปุ่นโดยคุณเอนโด อายะ นักพากย์สาวชื่อดังฝากผลงานในวงการอนิเมะไว้มากมาย ยกตัวอย่างเช่น มิไรคามิกิจากเรื่องกันดั้มบิลไฟเตอร์ทรายโคมุกิจากเรื่อง Hunter X Hunter 2011 และมุราสาเมะเรเน่จากเรื่องพิชิตรักพิทักษ์โลกหรือ Date A Live ครับ มาเข้าเรื่องกันต่อทำไมนายหญิง YELAN ถึงค่อนข้างดีกับมือใหม่ เพราะตัวละครตัวนี้ลงทุนครั้งเดียวเล่นได้ 2 สาย แถม 2 สายที่ว่านั้นใช้ของเหมือนกันอาวุธชิ้นเดียวกัน stack ใกล้ไม่ใช่ใกล้เคียงกัน stack เหมือนกันด้วยซ้ำสายแรกก็คือสาย Diver คอยชี้นำ damage นอกสนามอยู่บนสนาม โดยเฉพาะ damage นอกสนามที่เกิดจาก skill ulti ของตัวนางเอง แล้วคุณยังจำได้หรือเปล่าครับ ติดตัว 70 ของนายหญิง YELAN มันทำให้ตัวละครที่อยู่ภายใต้ ulti ของนางสร้าง damage ได้มากขึ้น ตัวละครที่อยู่ภายใต้ ulti ของนางแม้กระทั่งตัวนางเองด้วยนะครับกระสุนน้ำจาก ulti ของนางถ้าเกิดนางเป็นผู้ชี้นำมันจะทยอยแรงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยผลติดตัว 70 ของนางเอง ซึ่งตรงจุดนี้สำหรับผมนะ damage ไม่ต่างอะไรจากตัว damage หลักแล้วครับ บวกกับตัวคูณ damage skill ulti มันคิดตามค่าพลังชีวิตเราต้องทำค่าพลังชีวิตของนางให้มันสูงอยู่แล้ว ยืนทำ damage อยู่บนสนามโดนมอนตีสักครั้งสองครั้งมันจะซ่าอะไร แต่ส่วนตัวนะครับสาย Diver นี้ผมมักจะไปเล่นคู่กับนายน้อยซิงชิวในด้าน damage นายหญิง YELAN มีเพียงพออยู่แล้ว เมื่อนำนายหญิงไปจับคู่กับนายน้อยซิงชิวไปจับคู่กับดาบน้ำไปจับคู่กับความสามารถที่นายน้อยซิงชิวสามารถทำได้ เราก็จะได้หนึ่งคู่ damage หลักธาตุน้ำที่ความสามารถค่อนข้างจะส่งเสริมกันและกันแบกเราได้ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมครับ เมื่อ ID ของคุณมีตัวเลือกที่มากขึ้นแล้วมี damage หลักที่มากเพียงพอแล้ว จะปรับนายหญิง YELAN ไปเป็นตัว damage ธาตุน้ำจากนอกสนามก็ได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องใส่อาวุธใหม่ทำ artifact ใหม่หรือทำ stack ใหม่ให้กับนายหญิง YELAN เลยครับ นี่ขนาดยังไม่ได้รวมข้อดีที่นายหญิง YELAN เป็นตัวละครธาตุน้ำซึ่งทุกคนทราบกันดีครับว่าธาตุน้ำเกมนี้นั้นมันได้เปรียบด้านปฏิกิริยาธาตุขนาดไหนสำหรับในเกมนี้นั้นถ้าเกิดจะให้นับปฏิกิริยาธาตุไหนบ้างที่น้ำมันเกี่ยวข้องได้ ผมว่าให้นับปฏิกิริยาธาตุที่น้ำมันเกี่ยวข้องไม่ได้ มันจะนับได้ง่ายและก็เร็วกว่าครับ นายหญิง YELAN มีผลด้านการสำรวจเพราะสามารถวิ่งไวได้ กด skill ธาตุค้างแล้ววิ่งไว โดยไม่เสียค่า stamina ของอัปเกรดพรสวรรค์ของอัปเกรดตัวละครก็อยู่แถบภูมิภาคลีเย่ทั้งหมดสำหรับมือใหม่แล้วถ้าเกิดจะให้ไปยากก็คงจะให้ไปตีเจ้าหนอนไส้เดือนที่อยู่ใต้เมืองชาซึมต้องขออภัยด้วยนะครับตรงจุดนี้ผมเองก็ไม่แม่นเท่าไหร่ว่าต้องมี AR เท่าไหร่หรือต้องผ่าน quest อะไรบ้างถึงเราจะสามารถไปที่ใต้เมืองได้ หรือไม่จำเป็นต้องผ่าน quest อะไรแค่เดินเข้าไปแบบสบายๆชิวๆได้เลยสำหรับใครที่รู้ตรงจุดนี้คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าตัวละครตัวนี้มันจะมีแต่ข้อดีเสมอไป ติดตัว 70 ของนางมันต้องใช้เวลาในการไต่ระดับทีละ 1%ทีละ 3%กว่าจะสูงสุดอยู่ที่ 50%มันต้องใช้เวลา แล้วเมื่อถึงจุดสูงสุด 50%ระยะเวลาคงอยู่ของ skill ulti มันก็ใกล้หมดลงเต็มทีแล้วครับ ข้อที่ 2 เล่นนายหญิง YELAN หลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่ขอบ dungeon จากในคลิปคุณจะสังเกตได้ว่ากระสุนน้ำที่เกิดจาก ulti นายหญิงมันติดกำแพง dungeon ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับนายหญิง YELAN อีกหนึ่งตัวละครดีที่ผมมองว่ามือใหม่ไม่ควรพลาด ไม่มีตัว damage หลักนางก็สามารถเป็น driver เหมือนเปรียบเสมือน damage หลักให้เราได้ เมื่อมีตัวเลือกในการจัดทีม หรือมี damage หลักที่มากเพียงพอเมื่อไร เราจะเปลี่ยนนางไปเป็นสาย damage นอกสนามก็ได้ ไม่จำเป็นต้องปั้นของใหม่เซตอาวุธ artifact เหมือนเดิมไปเลย เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าลงทุนแล้วสามารถหวังกำไรระยะยาวได้แบบสบายๆเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณไม่รักไม่ชอบในตัวละครตัวนี้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องกดตัวละครตัวนี้ก็ได้ครับ เล่นในตัวที่รักกดในตัวที่ชอบมันคือหนึ่งในความสุขที่เราหาได้จากการเล่นเกม Genshin Impact ครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับใครอยากจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ